ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Cooking Simulator part ที่สองแล้วนะครับ ก็เมื่อ part แรกนะ เรามาสมัครงานที่นี่ใช่ไหม แล้วก็มาฝึกเป็นเชฟนะ หนึ่งวัน ได้ทำเมนูปลาเท้าอบกันไป แล้วก็อันนี้ part ที่สองแล้วจะเริ่มมาเปิดร้านกันจริงๆแล้วนะ ครับ ก็ภารกิจแรกของเราวันนี้นะ เขาบอกให้เราไปที่แล็ปท็อปของเรา ตรงนี้ เรากดเข้าไปเลย จากนั้นเขาให้เรากดที่แท็บ skill นะ ตรงนี้ แล้วก็กด Level Up อ๋อ เขาจะมาสอนเรา Reset Skill ครับ เพราะว่าอันนี้ part ที่แล้วเราอัพไปแล้วนะ บอกว่าเราสามารถ Reset Skill ได้ถ้าเราไม่พอใจนะ โดยจะต้องใช้เงินจำนวน หนึ่งพัน นะ ไม่เอาหรอก เราพอใจแล้วอันนี้ ต่อมาเขาอธิบายตรง perk นะครับ ที่เราอัพไปเป็น ใช้มีดนะ หั่นของได้นิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวขอดูแท็บอื่นๆก่อน อันนี้เป็นเมนูที่เราซื้อมานะ มีสามเมนู ปลาเท้าอบ ซุปมะเขือเทศ แล้วก็ steak แซลมอนกับมันต้มนะครับ ส่วนอันแรกเป็นข้อมูลของร้านอาหารเรา วันที่สอง ก็อันนี้เป็นเราเพิ่งเสิร์ฟไปหนึ่งจานนะ ได้ห้าดาว โอเค สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มีเมนูแล้วสามเมนูนะ ทั้งหมดของเกมนี้ตอนนี้มี แปดสิบสี่ เมนูนะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็นการตกแต่งนะครับ อ๋อ เป็นการตกแต่งร้านเรานะ นี่ อันนี้เป็นร้าน อันนี้เป็นร้านของเราใช่ไหม เบสิก นี่ไง มันมีแบบอื่น แต่ว่าเรายังไม่ปลดล็อก อันนี้เราปลดล็อกแล้วนี่ เป็นพื้นแบบ เทมเพิล เป็นวัดเหรอ ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยด้วยนะครับ ในการเปลี่ยน โอเค เรายังไม่เปลี่ยนหรอก อยากเข้ามาดูก่อน อ๋อ ก็เป็นการตกแต่งเนาะ นี่มีสีเขียวด้วย ก็นี้เป็นเพดาน ก็สุดท้าย อ๋อ นี่เป็นตกแต่งตามเทศกาลนะครับ นี่ นี่มีไฟด้วย อันนี้เป็นแบบจีนๆ ก็นี้แบบฮาโลวีนเลยนะ น่ากลัวเลย โอเค เราไม่เอาอะ เอาปกติดีกว่า โอเค เราออกจากแล็ปท็อปกัน บอกว่าเราต้องเริ่มทำอาหารแล้ว ครับ ก็วันนี้เขาจะมาสอนเมนูอื่นนะ ที่เรายังไม่ได้เริ่มทำเมื่อวาน นี่ไงมาแล้ว เมนูใหม่ ก็คือ steak แซลมอน กับมันต้มนี่เอง เขามีเวลาให้เจ็ดนาทีกว่า โอเค เราต้องรีบ ตอนนี้มีเวลาบังคับนะครับ part แรกเวลามันไม่จำกัด เขาบอกว่าให้เราเริ่มจากหยิบหม้อขึ้นมาก่อน จากนั้นก็เติมน้ำทั้งหมดหนึ่งลิตร หนึ่งลิตร วางตรงนี้เหรอ น้ำเย็นก็ได้มั้ง เดี๋ยวต้องไปต้มใช่ไหม แล้วก็กด Q เป็นใช้หัวก๊อกอันซ้ายครับ แล้วกด E ใช้อันขวา โอเค เติมให้ครบหนึ่งลิตร ใกล้ละ พอดีเลย จากนั้นเขาบอกให้เราเหยาะเกลือเข้าไปในน้ำนี้ ยี่สิบกรัมเลย ยี่สิบกรัมนะ โอเค เหยาะรัวๆเลย ยี่สิบกรัม โอเค ยี่สิบกรัมพอดีเป๊ะ จากนั้นเขาบอกว่าให้เราเดินไปเพื่อไปหยิบมันฝรั่งสองลูกครับ มันฝรั่งในถุงนี่เหรอ หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็จากนั้นวางบนหม้อเลย อ๋อ ต้องต้มก่อนดิ ต้ม ต้มเท่าไหร่เอ่ย ต้ม หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที สองนาที เราจับก่อนนะ สองนาทีใช่ไหม โอเค เริ่มจับแล้วเราเปิดไฟ จากนั้นเราไปหยิบแซลมอนต่อเลยครับ หยิบมา แซลมอน สองร้อยสิบ กรัม ให้วางแซลมอนบนเขียง แล้วก็หยิบพริกไทยดำขึ้นมา จากนั้นเราเหยาะพริกไทยดำ ห้า กรัมครับ แล้วก็เกลือ ห้า กรัม สี่ ห้า โอเค จากนั้นเขาบอกว่าให้เอาน้ำมันใส่กระทะ น้ำมัน น้ำมันใช้เท่าไหร่อ่ะ ใช้น้ำมันดอกทานตะวัน สิบ มิลลิลิตร สิบ มิลลิลิตร เอากระทะมา อะไรเอ่ย ยังไม่สุกเนาะ เอาอันนี้เราใส่ก่อน สิบ มิลลิลิตร ทำไงเอ่ย อ๋อ คลิกซ้ายค้างนะครับ เป็นการ โอ้เทยากมาก สิบ มิลลิลิตร ห้าแล้ว ต้องค่อยๆ เป็นเก้า อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอ้เทยากมากเลยอะ โอเค เกิน ไม่เป็นไรมั้ง กินน้ำมันเยอะๆ มีประโยชน์ แล้วก็เอาเนื้อแซลมอนที่เราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใส่กระทะเลย ขอลองดูหน่อยนะว่าเนื้อดีเปล่า ถ้าเนื้อดีจะต้องเด้งได้ โอเค เด้งได้ เนื้อดี ไป ทอดเลย เดี๋ยวทอดเท่าไหร่เนี่ย ทอดเนื้อแซลมอนข้างละหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาที หนึ่งนาที โอเค เอาห้าสิบวิกัน อุ้ยมันมันเราจะเสร็จแล้ว โอเคปิดอันนี้ก่อน เรียบร้อยมันเราเสร็จ ทำไงเอ่ย เดี๋ยวต้องดูแซลมอนด้วยนะอย่าลืมข้างละหนึ่งนาทีต่อไปเขาบอกให้เราเอาจานเบสิกมานะครับแล้วก็ ใส่มันส้มไปก่อนเลยสองลูกหนึ่ง สองแบบนี้ วางเอาไว้ก่อน จากนั้นรอแซลมอนนะเดี๋ยวต้องกลับด้าน ตรงนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า ขอดูหน่อยนะ อ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วครับเหลือกลับแซลมอนโอเค ใกล้ยังใกล้แล้ว อันนี้ครบ โอเคเราต้องกลับแซลมอนแล้วหยิบตะหลิวขึ้นมา โอเคเดี๋ยวไหม้ จากนั้นครับคลิกซ้าย แล้ว กด กดเลยกดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งเป็นการหมุน โอ้โห หมุนบังคับยากมากเลยครับ คลิกซ้ายนะแล้วก็ เอาเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น แล้วก็กลับด้าน โอเค โอเคทำต่ออีกหนึ่งนาทีนะ จับเวลาเอาห้าสิบวิพอ เดี๋ยวเราดูเอาด้วย โอเคสีกำลังสวยเลย อันนี้เราเรียบร้อย อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะเรา เอาไปเททิ้งในซิงก์ก่อน เอ่อ กดเลย กดชิปนะครับเป็นการซูมเข้าซูมออกนะแล้วก็คลิกซ้ายค้างเป็นการ ใช่ไหมไม่ใช่ อุ้ย มันบังคับยากมากเลยงั้นโยนลงไปเลยแล้วกันนะโอเค นี่เนี่ยโอเคเรียบร้อย ไม่ต้องเทเสียเวลา ดูแซลมอนของเราใกล้สุกแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคอันนี้เตือนแล้วพอดีปิดไฟเลย โอเคสวยงามจากนั้นเขาบอกให้เอาแซลมอนเราใส่จานได้เลยครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้ โอ้โหสวยงามมากเลยสีสัน เอาไปเสิร์ฟได้เลย ต้องถ่ายรูปไหมเอาซะหน่อย นี่แล้วทำไมแซลมอนวางไงนะอยู่ข้างบนจ้ะ กด E เรียบร้อย โอเค ไปเสิร์ฟได้เลยอุ้ยเหลือเวลาจะหมดเวลาจะหมด รีบเสิร์ฟก่อน มาดูคะแนนกัน โอ้คราวนี้ไม่เต็มห้าดาวนะแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยได้สี่ดาวครึ่งนะรสชาติ โอเค ก็โดยรวมก็ สี่จุดห้า ก็โอเคครับ อันนี้เป็นลูกค้าเขาติมาเขาบอกว่าแซลมอนสเต็ก เหมือนว่าน้ำมันจะเยอะไป ที่เราเทน้ำมันเกินไปนิดหนึ่ง อุตส่าห์แถมให้นะ โอเค มาแล้วครับเมนูต่อไปก็คือ ซุปมะเขือเทศนะทำยังไงเอ่ยอันนี้อันนี้ก็ยังไม่เคยทำนะเดี๋ยวไปลองดู ให้เรานำหม้อมานะ นำหม้อมาก่อน จากนั้นใส่ซุปไก่สกัดลงไปเจ็ดร้อยมิลลิลิตรซุปไก่สกัด เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เจ็ดร้อยมิลลิลิตรโอเคเทเลย มันเทยากมากเลยนะครับ เนี่ยต้องแบบต้องกะเองเลยอะ สามร้อยละสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย เจ็ดร้อยกว่าเลยโอเคไม่เป็นไรแถมให้อีกแล้ว ดูสิต่อไปเขาบอกว่าใส่เกลือสิบสองกรัม เกลือสิบสองกรัมนะ เหยาะไปเลย สิบสองพอดีเป๊ะ จากนั้น พริกป่น หกกรัมนะพริกป่นหกกรัมหนึ่งสองสาม ห้าหก แล้วก็ หมดยัง ใช้มะเขือเทศเก้าร้อยหกสิบกรัมนะครับ เก้าร้อยหกสิบกรัมนี่มันกี่ลูกเอ่ย สองยี่สิบสี่สามหก แปด สอง ใช่ไหมแปดลูกโอเค แล้วก็ หัวหอมร้อยยี่ ร้อยยี่สิบกรัมหัวหอมร้อยยี่สิบกรัม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหก ร้อยยี่สิบกรัมอยู่ไหนเอ่ย หัวหอมอยู่นี่ อ๋อลูกเดียว แล้วก็ต้มอย่างอ่ะ จากนั้นต้มหกสิบ หกสิบวิ จับเวลาก่อนนะ หกสิบวิโอเคต้มเลย อันนี้กระทะไม่ได้ใช้แล้ว ก็โยนทิ้งไป เดี๋ยวค่อยล้าง แล้วก็ พอครบหกสิบวิแล้วนะครับแล้วเขาให้เราเอาที่ปั่น มาคนเอามาเอามาปั่นนะ อันนี้เราล้างก่อนได้ปะหรือว่ามันไม่ต้องล้างอะเพราะว่าเราเทน้ำมันทิ้งก็ใช้ได้เลยใช่ปะ ใช่ไหมเอ่ย อืม ใช่แหละ พูดคนเดียว ไม่มีใครคุยด้วย เดี๋ยวรอครบ หกสิบวินะ เราก็เอาเครื่องปั่นไปปั่น จากนั้นเขาบอกว่าพอเราคนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เติม sour cream อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อ๋อ แล้วก็ใช้ได้เลยนี่เนี่ย โอเค งั้นก็ต้องแค่ หกสิบ วิแหละ ใช่ปะ เดี๋ยวรอก่อน โอเค ครบแล้ว จากนั้นเราเอาเครื่องปั่นมาครับ แล้วลงไปคนเลย กด กด E โอเค เรื่องเครื่องทำงานแล้ว แล้วก็กด Q เป็นการ move ลง โอเค คนเข้าไปเลย ละเอียดยังเลย เอาอีก จากนั้นเอาขึ้น เสร็จแล้วมั้ง มันไม่เหลือลูกมะเขือเทศแล้วอะ แล้วไงเอ่ย แล้วก็ใส่ sour cream ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ sour cream หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร การเทนี่มันยากมากเลยอะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ร้อยยี่แล้ว โอ้ เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ แถมแถม ร้านนี้ใจดีชอบแถม ครับผม ยังไงต่อเชฟ จากนั้นก็ตักใส่จานที่แบบก้นลึกนะ สามร้อย มิลลิลิตร จานก้นลึก มันไม่ใช่ มันก็คือชามป่ะ อ๋อไม่ใช่ฮะ มันเป็นจานจริงๆด้วย แล้วมันตักยังไงอ่ะ โห เราจะต้องเป็นคนเทเองนะเนี่ย เชฟบอก ก็คือเราจะต้องยกหม้อนี้นะ แล้วก็ต้องเทให้ได้ สามร้อย มิลลิลิตร โห มันจะยากไปแล้ว ต้องเล็งดีๆ สามร้อย มิลลิลิตรนะ สามร้อย มิลลิลิตร โอเค ได้ ร้อยหกสิบห้า ขาดอีกหน่อย หน่อย อีกหน่อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพอละ เกิน เกิน สามร้อยสิบเจ็ด โอเคครับ เรียบร้อย เสิร์ฟได้เลย แถมให้นิดหน่อยนะ ร้านนี้ใจดี แถมบ่อย ถ่ายรูปก่อน อืม ก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงอ่ะ มัน มันมีแต่สีแดงๆ โอเค เสิร์ฟเลย เราไปดูคะแนนกันดีกว่า อร่อยแน่นอน โอ้โห จานนี้ perfect ไปเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหนดูซิคุณลูกค้าเขาว่าไงบ้าง perfect หมดเลยครับ
ว้าว
สุดยอดเลย ลูกศิษย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเอง ครับ หลังจากทำอาหารเสร็จนะ เราก็ต้องมาถูพื้นต่อ เป็นหน้าที่ของเชฟอย่างเรา ครับก็สำหรับเกม Cooking Simulator นะครับ part ที่สองเนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้า เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย